ไม่มาตามนัดเหรอวะ
โอ้ยกี่โมงแล้วไหนไหมกดตายเติมช้า
อยู่หน้าวาร์ปอยู่หน้าวาร์ปกำลังเข้าเดี๋ยวรอเข้าเข้ามา
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ไปแล้วดอนไปแล้ว
ฟังกูฟังกูเตรียมสาม
เล็กเล็กทั่วเลยนะเว้ยเล็กทั่วไปเลย
ฟังกูเตรียมสามสองหนึ่งเดินขึ้นเดินขึ้นใส่มาเลยใส่มาเลยมันจะเข้าเส้นกิจ
พี่ตายมันพี่ตายมันพี่ตายมัน
ตัดแล้วแล้วที่หมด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 แล้ว
แลนหน้าวาร์ปลบแลนหน้าวาร์ปดิ
ล้อมเลยเสกล้อมเสกล้อมเลยล้อมเลยตึงเลยตึงมาเลยตึงมาเลย
เดินขวามาเดินขวามาเข้าสิเส้นกิจเส้นกิจต่อยเออนี่
ตายนิ้วเกตตาย
พี่กรไปเล่นหน้าวัดพี่กรไปเล่นหน้าวัด
ตัดแรงกูตัดแรงกันได้ให้
ไอ้เหี้ยพีแอมา
ตายไหนตาย
กูแพ้กันแล้ว
ลบให้หน่อยด้วย
จานิ้วจานิ้วจานิ้วพี่เล็กหน่อยเล็กหน่อย
ตัดแล้วตัดอยู่ใจเย็นขอเบสหน่อยขอเบสขอเบสได้ปะ
ไอ้วุ้นหน้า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 
ตายตาย
ตายตาย
เล่นเล่นเล่นแกนเวท
เวทมาเวทมาเยอะเวทเยอะ
ไม่มีแลน
ให้มันดันให้มาหาเราสวยแล้วให้มันดันมันสวยมาหาเราสวยแล้วกูแกมันตายอีกหนึ่ง
ถอยเก็บได้ไหมถอยเก็บได้
กีกีหน่อยสวย
ตายนะมันตาย
ลากมาลากมาจังหวะนี้มันน้อยลากเข้าไปไงเปล่า
อ่ะนิวดิดแล้วเล็งเล็งจ่านิวให้หน่อยดิดแล้วดิดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเสกล้อมเสกล้อมเสกล้อมเลย
เสกล้อมดิดเยอะเสกดิดเยอะเดี๋ยวตัดเองเสกดิดเยอะ
ขอขอขอบ้ากี่ทีนึงวิวิเดี๋ยวหลอดตัวเติมอยู่
ตัดแล้วตัดเต็มตัดเต็มขอคนเยอะๆขอคนเยอะ
สัตว์
เอามากี่มา
นิวเกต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 เล็กแล้วเล็กแล้วต่อย
ไอ้หมองมองที่เล่นตัวฉีกอะไรตัวเติมได้นะ
นิวเกตนิวเกตเคลียร์ก่อนต่อย
เบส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 
เกตนิวเกตในดงให้ก่อนพี่เล้ง
ตาย
ตายตายดันดันขึ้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 น
เฮ้ยลบให้หน่อยลบให้หน่อยพร้อมคน
ปาดปาดดิดแล้วตัดเต็มตัดเต็ม
เล็งราคา
กูยกแล้วเล็งกูเล็งกูชนะ
ไม่มีไม่มีเว้ยเว้ยสับสับสับเวทหน่อย
มามา
คนเดียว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 
คนเดียวก่อนคนเดียวก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนมาเติมอยู่
เบสชายเบสเบส
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิไอ้วุฒิเดินเข้ามาแล้ว
ราคาราคา
ตัดเต็มกูตัดเต็มจานิวดิดแล้ว
ล้อมหน่อยล้อมหน่อยเสกล้อมหน่อยล้อมหน่อย
นิวเกตจะเข้านะนิวเกตจะเข้านะระวัง
ตัดอยู่
ตัดอยู่ตัดอยู่พี่ใจเย็นไทยเบสพี่ไทยเบสพี่
กูแกนอยู่
นายตายหนึ่งนายตายหนึ่ง
เออ
จับอยู่นิ้ว
ไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่ง
ไอ้ดูนิวเกตข้างก่อนดูมันปวดมันปวดไอ้ดู
ไปไปไปฟังนะมึงมองช็อปเลยมึงปล่อยไหนตรงไว้มองมองช็อปเลย
เออ
กูตัดแล้วกูตัดแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นต่อ
กูตัดเต็มกูตัดเต็ม
ปลดเสื้อออกไปแล้ว
เต็มกูตัดเต็มขอเบสที่ขอเบสที่เดียวขอเบสที่เดียว
วิ่งหลังสุดดุนะเห็นวิ่งหัวขาวดุวิ่งหัวขาวตายวิ่งตายวิ่งตายแล้วหัวขาวผู้ชายคน
ใช้เบสหน่อยใช้ใช้เบสขอเบสยิ้มหน่อยใช้
วิ่งหมดวิ่งหมดวิ่งหมดสองตัวแล้ว
แล้วแล้ว
นิ้วเกต
ตัดอยู่ตัดอยู่เต็มเต็มตัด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 เต็ม
ตาย
เฮ้ยไม่มีแลนเลยซับวิ
มันไม่มีแรงไม่มีแรงเบสหนัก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 
ซับซับ
เมโอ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 เลยเมโอเลยเมโอเลยเมโอเลย
คนหนึ่งตั้งห้องสามคนหนึ่ง
คนเดียวคนเดียวตั้งห้องคนเดียวตั้งห้องคนเดียวตั้งห้องคนเดียว
ไหม
เบสเบสเบสช่วย
ต่อยดงต่อยดง
พี่นิกกลับไปบอก
พี่นิกมาดันลงมาดันขึ้นมาดัน
เฮ้ยตั้งห้องคนเดียวดิ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เล่นก่อนเล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อนมาเติมมาเพื่อน
โบอยู่
อดใจไม่ไหวดิ
อดใจไม่ไหว
ลงมาลงมาหน่อยเอาห่างๆเอาห่างๆ
ดิดดีหมดแล้วต่อยได้ป่ะวิไอ้เฮียมีเฮียอะไรเนี่ย
จมกดแล้วกดกดแล้วจม
พี่พี่กูโบ
ดิดแล้วดิดแล้ววิดิดแล้ววิตัดแม่งดีตัดแม่งดี
ไหนหน้าดงนะ
เบสเบสเบสมาเบสมาเพื่อนรัก
ตัดหมดตัดเต็มตัดเต็ม
ป๊อกกี้
ใจเบสจริง
ไอ้เหี้ยกูหล่อตัวเติมอยู่ไอ้สัตว์
โคนหน่อยบ้าง
หมดแล้วจะหมดแล้ว
กูฝังอยู่ในดงมันเนี่ย
เล็กแล้วเล็กแล้วเล็กแล้วต่อยเลย
แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยล้มไปหน่อยล้มไปหน่อยเหี้ย
น้องเบน
มันไม่ตายว่ะไอ้นิวเกตไม่ตาย
ดันขึ้นมา
เล็กอยู่เล็กอยู่เล็กอยู่
เฮ้ยอย่าไปสนใจมันเยอะตัดอยู่มึงเอาดงมันเลย
โบอยู่โบอยู่โบอยู่
ซับซับซับ
ตัดเต็มขอคนบังบังคนหน่อยบัง
แป๊บนึงกำลังเติม
ขอผมขอคนขอคนทีเดียวจบทุกอย่างจบขอคน
ตาย
มาจบเลยจบเลยจบเลย
แป๊บ นึงกำลังมาเนี่ย
ให้น้องหน่อย
มองต่อยตรงมันนะมองต่อยตรงมันไม่ต้องต่อยนายแล้ว
คนแล้วคนแล้วคนเต็มนะ
ไอ้เหี้ยนี่กูโคแล้ว
เด็กนี้จะเยอะเด็กนี้จะเยอะเด็กนี้จะเยอะผมเอาอยู่
ไอ้ดงขอขอผม
นิวเกตเติมครั้งที่สี่แล้วนิวเกตเติมครั้งที่สี่แล้ว
เลย
ชัยชัยขอยิ้มหน่อยชัยเบสด้วย
ในดง
เกตในดง
เล็กอยู่เล็กกี้อยู่เล็กกี้อยู่
หนึ่งครับบอลอยู่
โบอยู่โบอยู่โบอยู่
ซับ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 
กูโบอยู่
เหรอวะ
กูโบยใต้อยู่ไอ้ใต้โง่
เล็กกี้มันอยู่
เหี้ยเออ
ตรงนี้ตรงนี้เกตตรงนี้
ตัดแล้วตัดเต็มตัดเต็มเพื่อนมันเหลือแต่นิ้วนั่นนั่นนั่นไอ้มันเอ๋อมันเอ๋อเดินเอ๋อไอ้ที่นี่เอ๋อ
เกตอยู่ในดงเกตอยู่ในดง
กูเบสกูเบส
เฮ้ยมันเติมเพื่อน
ไอ้กูตายนะ
โบอยู่นะโบอยู่นะโบอยู่นะ
ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยอยู่ในดงมันเนี่ย
ขอไหนหน่อยขอไหนหน่อย
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ใคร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 
เบียร์สดเบียร์สดพีในดงมีนิวเกตกับเบียร์สด
เบสเบส
เติมเติมเติม
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาช่วย
พี่ก๊อตพี่ก๊อตขอขอเก็บแถบให้หน่อย
จะนิ้วตายจะนิ้วตาย
เก็บแถบไปหน่อยเพื่อนก๊อต
โคนโคน
พี่ก๊อตพี่ก๊อตตรงผมพี่ก๊อตทีนึง
เก็บแถบหน่อยก๊อต
ตายเล็บตายเล็บตายเหลือลาก้าในดงอ่ะเพื่อน
ขยับขึ้นไปหน่อยเพื่อนตัดแล้วตัดแล้ว
เอามามากูหมดแล้ว
รวมซับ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 
ซับซับ
ไล่ดงลาก้าเอาลาก้าก่อนลาก้าก่อนลาก้าก่อน
เล็กอยู่เล็กอยู่เล็กอยู่
เอเจนมันเข้ามาว่ะ
โอ้ย
คิวสองเล่นเอเจนเลยคิวสองเล่นเอเจนเลยคิวหนึ่งเล่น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 
ดิดแล้วพี่ดิดแล้ว
เล่นเล่น
พี่สาวผู้หญิงไอ้ผู้หญิงพี่สาวผู้หญิงเห็นไหม
เฮ้ยมึงมานี่ก่อนมึงมานี่มาหากูหน่อยมา
ไอ้มันหมดแล้วมันล้มแล้ว
หมดมันหมดไอ้เหี้ยไปเลย
หมดแล้วจะหมดแล้วตัดเต็มตัดเต็มเพื่อน
หมด
ไม่ไม่หมดหมดบีวิงเลยไว้
เออหมดวิ่งไปแล้วมันเติมเนี่ย
บี วิงบีวิงมาบีมาบีมาไอ้ควายคิวสองกูเพิ่งมาเหี้ยคิวสองกูไม่ได้มาช่วย
นิโคดิอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วไงต่ออ่า
ไอ้เหี้ยที่นี่มาอ้างบอกคิวสองมาไอ้ควาย
ผมดิอ่ะแล้วไงต่อ
ยังไงต่อเนี่ยยังไงเนี่ย